พี่น้อง พามาเบิ่งหม่องถมดินใหม่ เกือบแล้วแล้ว ตอนนี้พันเที่ยวตัดที่ดินสร้างใหม่ เพื่อที่จะทำเป็นกุฏิให้ลูกเณร เนื่องจากว่ากุฏิบ่พอ <coughs> กุฏิสามเณรตอนนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่แออัดลำบากกันจักหน่อย แต่ก็พออยู่ได้ พออยู่ได้ ก็พอเป็นสัดเป็นส่วนก็เลยดูแลบ่ทั่วถึง แล้วก็เบิ่งบ่งาม หูงามตา ก็เลยจัดซื้อที่ดินเพื่อสร้างกุฏิให้สามเณร เรียบร้อยแล้วล่ะ ซื้อที่ดินก็จ่ายแล้ว ยังแต่การขั้นตอนการโอน ระหว่างเจ้าของที่กับวัด เป็นสมบัติวัด ซื้อที่ดินในราคา 6 ไร่นั่น 5,400,000 บาท จ่ายครบแล้ว แล้วทีนี้ก็ถม <coughs> ถมนี่บ่น่าเชื่อว่าสิเบิด ตอนนี้เบิดไป 400,000 แต่ว่าบ่ทันพอ เบิดไป 400,000 บ่ทันพอ 400,000 กับซื้อที่ดิน 5,400,000 4 บวก 4 ก็เป็น 8 ตอนนี้เป็น 5,800,000 เฉพาะที่สร้างใหม่ ก็หนักพอสมควร ถามว่าได้เงินมาจากไส ปัจจัยมาจากใด ก็ได้มาจากญาติโยมคนละ 100 200 10 บาท 20 บาท อย่าคิดว่าอาตมามีหลายเด้อ คันคิดว่าอาตมามีหลาย มันสิบ่ได้สร้าง เพราะว่ามันบ่มี แต่ว่าสงสัยว่าหลักกระทู้มันคือไปอยู่พุ้น เอ๊ะ แปลกๆ มันไปอยู่เลยเสาไฟออกไปข้างนอก ซึ่งมันขัดหลักการ <coughs> ขัดหลักการว่า มันเป็นที่ของหลวงที่อยู่นอกเสาไฟ เมื่อเพิ่นมาปักหลัก อาตมาไปเทศน์ เลยให้หลวงพ่ออยู่กับโยม เจ้าของที่ดิน เลยสงสัยว่ามันไปอยู่นอกเสาไฟได้จั่งใด แล้วเฮาสิไปล้อมเอาจั่งใด มันอยู่นอกเสาไฟ เลยเกิดความกังขาขึ้นในใจ ใครหนอใครจะเป็นผู้ช่วยสามารถปลดเปลื้องเรื่องทุกข์ใจให้หายได้ สงสัยต้องเข้าไปที่ดินอีกแล้วละมั้ง <sighs> สุดยอดชีวิต ถมดินยังไม่พอน่าจะขาดอีกประมาณ1,000 รถพี่น้อง1,000 รถก็คือเงิน200,000น่ะรถละ200 บาท รถละ200 บาท วันนี้ปิดจ็อบ เรียบร้อยแล้ว ปิดจ็อบ <coughs> ถมดิน 1,000 เที่ยวเรียบร้อยครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ ทางทีม ขุดถมก็จะ มาแต่งให้ เอารถแมคโฮมาแต่ง มาเก็บกวาด ให้มันดูดีสะอาดสะอ้านกว่านี้แล้วก็มีดินบางส่วนมัน ถมไปในที่ของโยม ก็ต้องขุดออกมาจัด ออกมา จัดเลยคุณแม่ มาลี ที่วัดที่วาเนาะ <coughs> ดินดีมาก ดินดีดินดีมันเจ็บดี คำว่ามันเจ็บก็คือมันแน่นดี รถก็จะเหยียบเข้าไปเรื่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆนี่ที่ดินที่ใหม่ ส่วนตรงนั้นเป็นกุฏิเก่าทุกท่าน เป็นเมรุเก่ากุฏิเก่า ที่ท่านเห็นมันก็ดูไม่งามแต่หูงามตากับผู้ทัศนาผ่านไปผ่านมาพบเห็นอีกอย่างเดือนรับรองเราไม่มีกุฏิรับรองเราไม่มี ถามว่าสร้างได้ไหมสร้างได้แต่ว่ามันก็จะ ได้ทุบ เพราะว่าที่ดินเรายังไม่ลงตัวสถานที่เราจะจัดสรรปันส่วนยังไม่ลงล็อก สร้างหลังเล็กๆมันก็พอสร้างได้แต่ว่ากุฏิอาตมาก็จะสร้างแบบนี้แหละหลังเล็กๆแบบนี้15 หลังเอาไว้ให้กุฏิพระ จัดกุฏิพระไว้15 หลัง ส่วนกุฏิสามเณรสร้างเป็นหลังใหญ่รองรับได้120 รูป กุฏิสามเณรสร้างเป็นหลังใหญ่ เพราะว่าที่ดินเรายังไม่พอ ที่ดินไม่พอที่จะจัดสรร มันที่น้อย ที่ดินรอบข้างก็แพงซะเหลือเกิน ก็ไม่มีปัญญา <laughs> มันเหนื่อย ก็ต้องรออันนี้นู่น <coughs> นี่คือผืนแผ่นดินธรณีสงฆ์ที่โยมเฒ่าเคยถวายมาคนละ100 200นะแผ่นดินธรณีสงฆ์ ถวายไว้ในแผ่นดินไม่ใช่ของอาตมา อาตมาเป็นผู้ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโยมกับวัด นะ ท่านบอกท่านมอบหมายให้เป็นเจ้าอาวาสด้วยงั้น ก็เลยเป็นผู้สร้างเชื่อมบุญให้กับญาติโยม นะอันนั้นคือเป็นส่วนกุฏิของพระเณร เป็นกุฏิของพระเณร ก็จะ อยู่กัน มันยังไม่เป็นสัดเป็นส่วนเท่าไหร่นะ อันนี้ในด้านหลังของกุฏิพระ อันนี้ในด้านหลังของโรงครัวห้องเก็บของยังไม่มี ห้องเก็บของคลังเราพูดง่ายๆคลังวัดยังไม่มีคลังสมบัติยังไม่มี ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพสร้างคลังสมบัติสร้างคลังเก็บของก็ แจ้งความประสงค์ได้แต่ว่าตรงนี้อาตมาว่าจะสร้างเป็น ศาลาหอฉันเสร็จแล้วก็จะมีโรงเรือนเก็บของ แต่ก็มูลค่าหลายบาทพอสมควร แต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะ เรื่องที่จำเป็น ตอนนี้ก็ติดภารกิจ นะติดภารกิจติดขัดเรื่อง งบประมาณต่างๆที่จะมาจัดสรรปันส่วน นะ ตอนนี้ก็สร้าง สิมอีสาน หลังที่ท่านเห็นนู่น ที่ตรงนี้จะเป็นที่สร้างกุฏิพระกุฏิเหมือนกับกุฏิ <coughs> กรรมฐานประมาณนั้น ห้อง3 เมตรคูณ3 เมตรมีชาน1 เมตร มีชาน1 เมตรครึ่ง ก็แค่นั้นก็ไม่ได้สร้างใหญ่โต กุฏิพระ15 หลัง ส่วนกุฏิสามเณรก็เป็นกุฏิใหญ่ เป็นกุฏิใหญ่ กุฏิใหญ่แล้วก็แยกห้อง แบ่งเป็นห้องเป็นห้องให้นอนเตียง2 ชั้น มีห้องน้ำในห้องมีห้องน้ำในกุฏิ ป้องกันการมา ใช้ร่วมกันกับญาติกับโยม เด็กนะโยม เยาวชน เด็กวัยรุ่นผู้ชาย คงโยมก็คงจะเข้าใจดีเพราะว่ามีลูกมีหลานอยู่ บ้านเป็นยังไง ไม่ต่างกันหรอก ที่ตรงนี้ก็เป็น อันนี้ยังถมไม่เสร็จนะนี่ตรงนี้ ต้องอยู่ตรงนี้นี่น่าจะขาดดินไม่ต่ำกว่า300 รถนะอาตมาว่า เนี่ยตรงเนี้ย ก็จะย้ายไม้เนี่ยออกขึ้นมา ย้ายไม้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็จะ ถม ดีๆ ไปขุดเอาตรงโน้นที่มันถมเลยไปขึ้นมา ถมขึ้นมาเอามาใส่ตรงนี้ ไม้ตรงนี้ก็จะจัดสรรปันส่วนแยกย้ายกันออกไป ตรงไหนใช้ได้ตรงไหนใช้ไม่ได้ก็ไปทำทานไป ไม้ก็จะเป็นไม้ที่โยมถวายมาเป็นไม้สะสม รวมมาไว้สร้าง เงินอีสานข้างสิมอีสานโน้น ที่ท่านเห็น ในส่วนของกุฏิพระเณรก็อยู่กัน อัดกันอยู่คนตอนนี้ ก็เนื่องจากว่ามัน ติดขัดภารกิจหลายอย่างหลายประการ เงินคำกำแก้ว ก็เห็นใจญาติโยม เห็นใจญาติโยมก็ได้บอก ไปผ่านทางเฟซบุ๊กหรือว่าบอกไปทาง ต่างๆ <coughs> ผู้มีกำลังพอช่วยได้ก็ช่วยผู้มีกำลังทำบุญก็ทำ ก็เห็นใจเศรษฐกิจในช่วงนี้ เศรษฐกิจ มัน บ่ดี ก็เห็นใจญาติโยม วัดก็ขัด อะไรก็บ้าวัดก็บอก บ้านก็ขัดวัดก็ขูดพูดไม่ออก บ้านก็บอกวัดก็บ่นทนไม่ไหว บ้านได้บุญส่วนวัดได้ปัจจัย แล้วเมื่อไหร่จะได้บุญพระคุณเลย <laughs> โอ้ปีนี้คือเฒ่าครับ สังขาร สังขารานับมือเฒ่าขึ้นวันนับมือผ่านมันบ่เป็นแก่นสารบ่เยินนั่นหอดลอยตายจ้อยระวางกลาง ชีวิตเหมือนน้ำค้างว่างอยู่บนใบตองแม่ใหญ่เอ้ยเปรียบดังท้องนาทีไหลกำลังไปบ่มีฟืน ชีวิตเฮาเหมือนกับใน โคบาน ตอนโคไปโดยไม่ทอนชีวิตคนนั้นก็ตอนเอาทานดังเดียว ขอเชิญเด้อขอเชิญพวกท่านเขียวสร้างก่อกองกุศลเอาเด้อ เพื่อเป็นทุนเสบียงท่านระหว่างเมื่อเมืองฟ้า คนชราหรือคนเฒ่าบ่าวสาวก็ตามท่าสร้างพวกเฮานี่ซื่อว่ายืนไกลฟังนางไก่ห้วย ที่ว่างมวยเข้าสู่หลุม อย่าเสหัวยุ่มยุ่มคิดว่าสินั่นตายหลายเด้อจักมื้อใดวันใดแม่นไผบ่หนหู คิดเบิ่งดูตั้งแต่องค์สัพพัญญูเจ้าของเฮาเพิ่นแห่งเลือดทุกฝ่ายก็ยังตายเมียงม้อยถอยเข้า สู่นิพพานพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยท่านอาจารย์พระมหาวิษณุกร อาราธนา100 ปีขอน้อยโอ้ย เอาสิถ้าท่านมหา ขอสัก80 ปีใครบ่ใครก็ตายเลยดีกว่าผมว่า80 ปีใครไม่ใครก็ตายไปเลย <laughs> อยู่โดนแล้วโลกโลก อยู่ไปก็โลกโลก บอกบุญเลย ค่ะ ดินคันละเท่าไรโยมช่วย ด้วยเฉพาะท่าน สาธุแม่มาลีช่วยประจำเลยอนุโมทนาแล้วก็ทำบุญหลายวัดด้วย ฐานะบดีเศรษฐีใจงามสาธุ คันละ199 บาทคุณแม่199 บาท ทั้งถมทั้ง ทั้งขนมาใส่แล้วก็ถมแล้วก็เกรดด้วย สาธุสาธุแม่สลัด ท่านอาจารย์ปลัดชัชวาลญาณกิตติงญาณกิตติสาธุ อันนี้ <coughs> เป็นคลองไส้ไก่ ไม่ใช่ไส้ไก่หรอกอาตมาทำไว้เพื่อขั้นดินขั้นแดนระหว่างกุฏิพระเณร นะขั้นแดนระหว่างกุฏิพระเณร นู้นมองเห็นต้นมะพร้าว ขั้นแดนระหว่างกุฏิพระเณรแล้วก็จะปลูกต้นนา ต้นสนปฏิพัทธ์นี่ต้นสนปฏิพัทธ์ต้นละ เท่าไหร่นะประมาณ500 บาทต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ประมาณ500 บาทต้นสนปฏิพัทธ์ต้นนี้เอามาปลูกตามแนวนี้เลย เอามาปลูกตามแนวนี้แนวดินนี้ตืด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 มา จนสุด เพื่อเป็นการกั้นแดนระหว่างกุฏิพระเณรเขตสังฆาวาส กับเขตพุทธาวาส เป็นการกั้นแดนต้นไม้ต้นสนปฏิพัทธ์ก็ใช้ประมาณ20 ต้นต้นละ500 บาท อันนี้ต้น อินทนิล ต้นอินทนิล ที่เราปลูกรอบสระหัวใจสะสมหวัง นะตอนนี้ปลูน บรรยากาศรอบสระหัวใจทุกท่าน ก็มีน้ำนี้ไม่ใช่น้ำ ออกนะน้ำออกบ่อน้ำออกบ่อ น้ำออกบ่ออันนี้เป็นต้น อินทนิล ต้นสะเหลา วางระบบน้ำหยด สงสารพระเณรจะมาลดไง เพราะว่าต้องดูแลที่อื่นอยู่แล้วขนาดนั้นก็ยังดูแลบ่ทันอยู่ <laughs> กุฏิอันนี้สิมอีสานโบสถ์ไม้ตะเคียนทอง ที่ท่านเห็นโน้นก็คือที่ที่จะสร้าง กุฏิสามเณรแบ่งสรรปันส่วนเอาไว้ตรงนี้มันจะน่าจะ5 ไร่โดยประมาณ ที่ถมมานะไม่ใช่6 ไร่นะ เพราะซื้อนี่ซื้อ6 ไร่แต่ที่ถมไปนี่ประมาณ5 ไร่ค่าถมอาตมาว่าไม่น่าจะเกินล้านตอนนี้หมดไปแล้ว400,000ได้ยินแบบนี้ก็เหนื่อยจิตเหมือนกัน <laughs> เข้าท่าดีชีวิต ก็ถือว่า สร้างเอาไว้ถวายไว้ในแผ่นดินเป็นพุทธบูชา โยมทำ10 คันขอเลขบัญชีด้วยบอกพี่น้องโยมจะสาธุโยมแม่มาลี เศรษฐีใจดีเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดี สมทบทุนกันคนละ รถ2 รถก็จะได้เป็นพันคัน ตอนนี้หมดไปแล้ว400,000โยมแม่น่าจะไม่เกินล้านอาตมาว่าเนาะ ก็จะได้สร้างกุฏิ หรือที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องเร่งด่วนถ้าเราช้า ถ้าเราช้า นะผู้อยู่ก็จะลำบาก ฉะนั้นก็สงสารลูกเณร นะสงสารลูกเณรที่ตอนนี้อยู่ก็ ประมาณทั้งพระทั้งเณรก็เกือบ50 รูป นะเกือบ50 รูป ก็อยู่กัน ไม่สะดวกเท่าไหร่นัก ก็มีผู้ปกครองนำสามเณรมาบวชเรื่อยๆแต่ว่าอาตมาก็ไม่กล้ารับ เห็นใจเรื่องที่อยู่อาศัย ไม้ตรงนี้จะนำไปเรื่อยนี่อีกไม่นานเราก็จะนำไปเรื่อย ตอนนี้กำลังให้รถมายก ย้ายที่ออกจากตรงนี้เพื่อที่จะไปไว้ที่ใหม่ ตัวไหนใช้ได้ก็จะใช้ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็ไปเผาถ่านตัวไหนใช้ไม่ได้จริงก็ไปทำเสาจวน เสากระทู้นะ ที่ดินตรงนี้ก็ มอบถวายไว้เป็นพุทธบูชา ต้นไม้สร้างวิมานให้เทวดา ปลูกตรงนี้ไป แต่งกิ่ง ปลูกตรงนี้ไปนี่34 ต้นมีเจ้าภาพทุกต้นเลย มีเจ้าภาพทุกต้นร่วมกันสร้างวิมานให้เทวดาทุกต้นทุกคนเลยอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ทีนี้เราจะไปซื้อต้นสนปฏิพัทธ์มาปลูกตรงแนวแดน ระหว่างเขตพุทธวาสกับเขตสังฆวาส ตรงโน้นจะเป็นต้นตะเคียนทองท่านทั้งหลายที่เคยเห็นอาตมาลงเฟซบุ๊ก ต้นตะเคียนทองด้วยต้นมะพร้าวด้วยนะ ปลูกเป็นแนวเป็นเขตเป็นแดนในไม่เกิน5 ปี สถานที่ในวัดโนนงิ้วจะเป็นรมณียสถานแน่นอน นะ ไม่เกิน5 ปีสถานที่วัดโนนงิ้วก็จะเป็นรมณียสถานฝากไว้ให้ลูกหลาน ถวายไว้ในแผ่นดินฝากไว้ให้ลูกหลานไม่มีสมบัติของใครเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สมบัติของอาตมา ไม่ใช่สมบัติของโยมไม่ใช่สมบัติของใครทั้งสิ้นเป็นสมบัติของศาสนา เป็นสมบัติของสังคม อย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้หรือต้นอื่นๆที่ปลูกเอาไว้ มวลวิหกนกน้อย ก็จะ มา อยู่อาศัย มวลวิหกนกน้อยก็จะมาจับมาเกาะมากินเม็ดกินผล ผู้คนก็จะได้อยู่ใต้ร่มไม้ให้ความร่มรื่น ให้ความร่มเย็น เมื่อเย็นกายแล้วใจก็จะเย็นไปด้วยท่านจึงบอกว่าต้นไม้น้อย ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงแก่โลกหล้า ดอกไม้น้อยยังให้ความชื่นบานตา แม้นต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน และตัวเราเกิดมาในโลกนี้ ทำสิ่งดีใดไว้ให้โลกเห็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย ท่านจึงบอกอย่างนั้น นั้นอาตมาเกิดมาชาตินี้ก็ขอทำดีไว้บ้างนะ ถึงจะไม่ดี 100% ก็ขอให้ทำดีไว้บ้าง ขอฝากเป็นสมบัติของลูกหลาน ฝากเป็นสมบัติของพระศาสนา เป็นสมบัติของทุกคนเลยเด้อ ถ้ามีโอกาสท่านใดมีโอกาสอยากจะมาเยี่ยมชม แวะเยี่ยมยามถามข่าวก็เจริญพรได้ที่วัดโนนงิ้ว สิมอีสาน อุโบสถไม้ตะเคียนทองของเราก็ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นดอก ก็รอช่างนะ รอช่าง ส่วนปัจจัยก็พอมีบ้างนะ ต้องบอกตามตรงว่าเมื่อได้มาแล้วก็ไปสร้างที่ สร้างตรงจุดอื่น เช่น กุฏิบ้าง กุฏิสร้างเสร็จก็ไม่ใช่เสร็จนะ แต่รั่วก็ต้องไปซ่อมนะ อย่างเช่น กุฏิหอเรียนธรรม เอาไว้เรียนหนังสือด้วย เอาไว้ให้เณรพักด้วย เณรก็ต้องไปพักข้างบนต้อนรับครูบาอาจารย์ด้านล่างด้วย ฉะนั้นมันรั่วก็ต้องไปซ่อม ก็เลยกระจายกันไปเรื่อยๆ แต่ว่ายังไงก็ทุกบาททุกสตางค์ก็ตกอยู่ในวัดในวาในศาสนาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจึงแจ้งพี่น้องบอกกล่าวญาติโยม ที่ผู้เป็นกัลยาณมิตร ผู้คิดดีคิดงาม ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ ที่ให้กำลังใจและให้ ที่ถวายกำลังใจและถวายปัจจัยเนาะ ต้องมีสองใจถึงจะทำได้นะ มีสองใจถึงจะทำได้ หนึ่งปัจจัย สองกำลังใจ ถ้ามีแต่ปัจจัยไม่มีกำลังใจก็ไม่ทำเลยมนุษย์ เวลาเหนื่อยมาไม่อยากทำอะไรเลยนะ เวลาเหนื่อยมาไม่อยากทำอะไร แต่ว่าถ้ามีกำลังใจ มีปัจจัยด้วย มีกำลังใจด้วย ก็อยากจะทำ อยากจะก่อสร้างนะ ฉะนั้นก็ต้องขอบคุณทั้งกำลังใจและปัจจัย ช่างบรรเจิดร่มเย็นรีบกลับมาเนอะ โบสถ์คิดถึงแล้วมาทำฝ้าให้เสร็จนะ จะได้ทำอย่างอื่นต่อนะ ทำสีต่อ สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาในวันใหม่ ขอให้ทุกท่านจงสดใส รับวันใหม่อย่างสดชื่น สบายกายและสบายอุรา อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะ แม่มาลีอนุโมทนาเด้อ หากมีโอกาสมีเวลาก็มาเยี่ยมยามถามข่าว ท่านอาจารย์พมะ ท่านอาจารย์ภานุวัฒน์นะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน อาตมาไปทำภารกิจช่วงเช้าซะก่อน อีกสักหน่อยรถก็จะมาย้ายไม้ ย้ายไม้ตรงนี้ออกไปข้างนอก ไปวางจัดสรรปันส่วนไว้ แล้วก็รถแมคโฮก็จะมาขุดดินที่มันเกินไป ที่มันถมไปที่โยมก็มาถมในที่ของเรา แล้วก็จัดสรรปันส่วนแต่งให้งดงาม เดี๋ยวอาตมาจะโพสต์ให้ทุกท่านได้รับชมภาพบรรยากาศด้วยนะ แล้วก็แจ้งข่าวด้วย ท่านใดอยากจะร่วมถมดินเป็นเจ้าภาพถมดินสร้างกุฏิสามเณรนะ จำนวนอีก 1,000 เที่ยวก็น่าจะไม่เกิน 200,000 รวมทั้งหมดทั้งมวลน่าจะไม่เกินล้าน ก็คงจะเสร็จในการถมดิน ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคน ครูต้อม สาธุ โยมพี่ทุกท่านทุกคนเด้อ อนุโมทนา ขอให้วันนี้เป็นวันดีทั้งวัน Have a good day สาธุ